สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มีการกลับมาของ skin มันจะเป็น skin ในอนิเมะนะคะ เป็นอนิเมะเป็นตัวมูรานะคะ ซึ่งเรายังไม่เคยดูอนิเมะนี้เลยนะคะ หรือว่าใครเคยดูแล้วก็คอมเมนต์ไว้ ให้หน่อยนะคะ ว่าสนุกไหมรีวิวอนิเมะก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะคะ นี่ วันนี้เป็นการกลับมาของ skin นะคะ ในรอบ 9 เดือนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะจะกี่คูปอง แต่ตอนนี้นะคะเรามีดอกซากุระ1ดอกนะคะ เป็น นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกฎกติกาคร่าวๆกันดีกว่านะคะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ 3 มีนาถึงวันที่ 29 มีนานะคะ แล้วก็เลือกพื้นที่สำรวจนะคะ เพื่อรุ้นรับรางวัลต่างๆมากมาย นี่ก็จะเป็นรายละเอียดราคาคูปองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปคร่าวๆกันนะคะว่า คูปองทั้งหมดเนี่ยเขาใช้กันกี่คูปองนะคะ โดยที่จะสุ่มแล้วให้มันได้ skin ตัวนี้เลยนะคะ ฟังให้ดีนะคะ เราทำการบวกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คูปองทั้งหมดนะคะ 3,242 คูปองนะคะ คือเยอะมาก คูปองแบบเยอะมากนะคะ แบบ 3,000 คูปอง 3,242 คูปองนะคะ ในทุกๆด่านก็จะได้รับ รางวัลพิเศษนะคะ เมื่อ พบหัวหน้าประจำด่าน ได้ด่านละ1ครั้ง ก็จะมีเดี๋ยวเราค่อยไปดูแต่ละด่านกันนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์การออกนะคะ โอ้อ่านเยอะเนี่ย สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ ด่านที่1นะคะก็จะเป็น เหมือนจะเป็นรูปโปรไฟล์นะคะตอนนี้เราทำการมีดอกซากุระอยู่1ดอกนะคะ เราก็ทำการคลิกไปนะคะ กดยืนยันไปนะคะ ตอนนี้อุ๊ยหน้าตาก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ได้เอฟเฟกต์วิ่งมา1วันนะคะ ถ้ากดนี้ก็29คูปองนะคะเรากดไปนะคะ29คูปอง กดไปนี่ อันนี้ก็จะได้อะไร เราก็ได้รูปโปรไฟล์มาแล้วนะคะ และด่านที่ 2 ก็จะเป็นอีโมจินะคะ ด่านที่ 3 ก็จะเป็นน่าจะเป็นเอฟเฟกต์วิ่ง แล้วก็เอฟเฟกต์อะไรถาวรเลยนะคะ แล้วก็จะได้รับด่านสุดท้ายก็จะเป็น skin นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ แค่มากดกดกดนะคะ เดี๋ยวก็ได้ไปเองนะคะ ของรางวัลนี่นะ มีประมาณนี้นะเนี่ย อันนี้มี ตาลเชิญฮีโร่สุดฮิตด้วย อันนี้มีอะไรอะอีโมจิถาวรนี่ก็อีโมจิถาวร อุ้ยน่ารักนะเนี่ย น่ารักนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปทำการดูตรงกล่องของขวัญกันดีกว่านะคะ คลิปนี้หมดไป 29 คูปองนะคะ เพื่อทำการ สุ่มนะคะ ก็ดีนะคะได้รูปโปรไฟล์มาด้วย โอ้ มานะคะนี่ ตรงระบบนะ ได้รับรูปโปรไฟล์นะคะ กดเปิดไป นี่สวยหล่อมากนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์วิ่ง อันนี้เป็น <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นการกลับมาของตัว skin ตรงนี้นะคะ เนี่ย ตัวของตัวไบรท์นะคะ นี่นะ เป็นกิจกรรมเล่นฟรี 10 ครั้ง ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรไงนะคะ ไอเทมเรื่องครอบครอง skin แต่นี้มันดีนะ ตรงนี้นี่แบบ แจกเยอะนะ แจกเยอะ แจก skin RoV เนี่ย login ครบ 10 วันนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งได้วันที่ 3 อยู่เลยนะคะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe กันเยอะด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมสั้นๆนะคะเดี๋ยวเราลากันไปด้วยคลิปอันนี้ดีกว่านะคะ คลิป เอฟเฟกต์ตัวละครนะคะ ดูนะคะว่า เธอช่างสวยบาดตาบาดใจเท่าไหร่นะคะ นี่นะ แต่เร็วๆเนี้ยเราเห็นมีอะไรนะ มีข่าวอันนี้ด้วยนะคะ ที่จะ X กับ Attack on Titan น่ะ คือเอ้ย ก็คือเตรียมคูปองกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ รอบๆ skin ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กันเหมือนเดิมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ